เฮ้ย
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 เฮ้ย ตำรวจ
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจลุก
เฮ้ย
ลุก เฮ้ยเดินตำรวจ
ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง
ข้างล่างไป
ถ่ายอยู่ถ่ายทั้งหมดอะ
ตำรวจ ตำรวจ ลงไปข้างล่าง เร็วลุกดิ
ลุกมานั่งดิ
ลุกนั่งลุกนั่งเร็ว
นอนอยู่ชั้นนี้เหรอ นี่เหรอ
ที่มีหมายค้นศาลอาญาตลิ่งชัน ที่คอควาย 182ทับ67 วันที่ 25 กรกฎาคมอ่า
อันนี้อะไรนี่ไอ้หนุ่มนี่อะไร
มาลุกมาลุกมามาลุกมาดู
เราอะไรเนี่ยบอล
เฮ้เฮ้
อะไร
มามาลุกมาดูลุกมาดู
อะไร
ลุกมาดูลุกมาดูให้เห็น จะได้ยืนยันว่าเออ
ตำรวจนั่งเนี่ยมันอะไร มีเครื่องช่างด้วย
อันนี้คืออะไรน้อง
อะไร
มา
เออ
อ่าบอกเขา
ที่นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งคุกตอนมาถ่ายรูปไว้หมดแล้วมึงนั่งคุกอยู่ตรงนี้
ไอ้ไอ้บอลนอนอันนี้นั่ง
ไอ้บอล
นั่งได้เนี่ยเพิ่งได้ได้ที่เลยอะ
มีออกไป
มีโทรศัพท์
เอาไปคนหนึ่งมากันเลย
โทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนห้องนี้ห้องนี้
กล้องมันมีอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวแจ้งข้อหาและแจ้งสิทธิ์
ให้บอลมึงขยับไปดิ
ต้นให้
ให้เพื่อนมึงนั่งนะ
มันนั่งหน้าๆเลยเจ้าของบ้านอะ
อ่ะมองกล้อง